สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมมาเจอคุณเล็กนะครับเลี้ยงวัวอยู่ประมาณสิบกว่าตัว
ครับเกือบยี่สิบตัว
แล้วก็เช่าที่ปลูกหญ้ามาให้วัวกินนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีงานอดิเรกที่ทำอยู่เป็นประจำถือว่าการเลี้ยงวัวนี่ก็เป็นงานอีกชนิดหนึ่งที่สามารถจะสะสมเงินไว้ได้เมื่อขายวัวแล้วก็จะได้เงินเป็นก้อนมาสวัสดีครับคุณเล็กครับ
ครับสวัสดีครับ
ช่วยเล่าหน่อยที่มาของการเลี้ยงวัวครับ
เอ่อก็คือ นั่นเรามีงานประจำแต่ว่าเวลาเมื่อแบบปีนึงเราไม่ได้เราไม่มีเบียกเราไม่มีตังค์เก็บไงแต่ว่าเมื่อพอเราทำงานได้มาตังค์นักก้อนนึงเรามาซื้อแมวว่าเอามาผูกกินหญ้าตามข้างรั้วข้างบ้านแบบเนี้ย มันก็ไม่ได้ลงทุนได้เยอะแต่พอว่ามันได้ลูกมาในหนึ่งตัว เราก็เลี้ยงไว้แต่พอลูกคือตัวที่สองตัวเล็กเราขายเราก็ได้ตังค์ก้อนมาเก็บหนึ่งก้อน พอปีที่สอง เราก็ขายตัวพี ตัวน้องก็ออกมา แต่ขาก็มีตังค์เก็บอีกก้อนหนึ่งเหมือนกับ เราสะสมเบี้ยเดี๋ยวว่า เรามองไม่เห็นแต่ว่าพอตอนเราขายเราจะได้ตังค์เก็บมาหนึ่งก้อนโดยที่ว่าเราไม่ต้องลงทุนอะไรมาก คือคือยาตามข้างรั้วข้างเรื่นไปเนี่ย มันก็พอได้ตังค์เก็บอยู่ครับ
ซึ่งก็พัฒนามาเรื่อยนะครับ
การพัฒนาจากวัวบ้านตัวเลี้ยงไปก็ มองเห็นว่าสายพันธุ์นี้มันมันมันโตเร็ว
เป็นสายพันธุ์อะไรครับนี่ดี
อันนี้เป็นชาวเล่ครับ มันโตเร็วกันเลย
ตอนแรกๆที่ได้สายพันธุ์มาตัวแรก
ก็ซื้อซื้อลูกวัวมาครับ
ซื้อมา ซื้อแล้ววัวมา
ซื้อลูกวัวมาไปซื้อลูกวัวมาถึงก็เรามาเลี้ยงจนโตเพราะว่าตอนนั้นตังเราก็น้อยนะซึ่งก็ซื้อโบสายพันธุ์นี้มันก็มันกระเพงอยู่
จ้ะ ครับ
ก็ซื้อลูกวัวมาบ่เลี้ยงมาก็เรามาไอ้ปศุสัตว์ก็มาผสมเทียมให้
จ้ะ
ก็พอได้เป็นตัวเมียมาเราก็เลี้ยงไว้เป็นแม่พันธุ์ตัวที่สอง
ครับ
ถ้าถ้ามีตัวผู้เราก็ขายไป
จ้ะ
ถ้ามีตัวเมียมาช่วยๆเราก็พัฒนาสายพันธุ์เราขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆไปเนี่ยครับเพราะว่าถ้าเราไปซื้อแม่พันธุ์ที่ช่วยๆอย่างนี้มันมันแพง
อืม
ครับ
ซึ่งตอนนี้เรื่องอาอาหารวัวคือหญ้านั้นมีปัญหาไหมครับ
ไม่มีนะครับเพราะว่าผมชาวชาวที่ไป ไปทำรับไปตัดไอ้ให้เขากับ
อืม
ไอ้ส่วนที่ไปพูกตำตรงไหนตรงหน้าก็พูกแต่ไอ้ที่หญ้าที่เราต้องมีก็คือชาวที่แล้วก็ปลูกไปครับ
ตอนนี้วัวสิบกว่าตัวนี้เราเช่าที่ประมาณกี่ไร่ปลูกหญ้า
ที่ผมชาวปลูกหญ้าอยู่ประมาณสิบกว่าไร่ครับซึ่งก็ไอ้ที่ชาวทำพื้นที่ขอก็ ก็มีเหมือนกันครับ
จ้ะโอเคนะครับ จึงถามว่าก็จะเลี้ยงวัวนี้ไปตลอดเพราะที่ว่ามันเป็นเงินที่สะสมที่ที่แน่นอนนะ
คือ ครับ ถ้ายังมีกำลังเลี้ยงไว้ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆครับ
เลี้ยงอยู่ พอเราก็เหนื่อยก็พอสมควรเหมือนกันนะลองให้อาหารมันวันละกี่ครั้งอะครับนี่ยานี้
คือ ถ้าไม่ถ้าว่างถ้ามีเวลาก็ตัดนะถ้าไม่มีเวลาก็เราก็ไม่ได้ตัดเพราะว่าเราเอาไปปลูกไว้เขาก็กินอิ่มอยู่ครับ
อ๋อก็กินเองได้ตรงนี้ก็รู้สึกว่าแปลงนี้ที่เอาวัวมาไว้นี่ก็จะมีหญ้าอยู่ด้วยเนาะ
ครับครับ ครับตรงนี้มัน
อ่า
ผมเว้นไว้ตรงที่ว่าไอ้พวกขี้ปลาไว้ซึ่งมันยังมีลูกอยู่ก็เลยไม่อยากเอาวัวข้าวไปเยอะ
เอ่อสักวันหนึงก็คงเข้าไปกินได้แล้วเนี่ยนะเรา
ได้ครับอันนี้เพราะว่าลูกขี้ปลามันก็เดี๋ยวไปเอาวัวข้าวไป
จะรับกัน จ้ะโอเคขอบคุณมากนะ
ครับ
ก็แนะนำอะไรกับเพื่อนๆที่เลี้ยงวัวบ้างไหม
ก็คืออยากแนะนำว่าถ้ามีพื้นที่ว่างๆทำข้างบ้านครับที่มันมันบ้านเรามีบ้านเรามีสวนอยู่ใกล้บ้านดีว่าเอาเรื่องไปตัดไปตัดทิ้งซะ ให้คือเมว่ามาพูกไว้เล่นๆข้างบ้านโคก เขาก็อยู่ได้นะเก๋เพิ่งผ้ายางเล็กๆให้เขาเขาก็อยู่ได้แล้วเก๋เวลาดูคน ก็ไม่ยไม่ต้องยืนตากคนแบบทางวันทางคืนนั่นนะแต่ถ้าว่าเป็นกลางวัดเอ้ยเป็นดูแรงไม่จำเป็นต้องมีโคก็ได้ครับลำพูกไว้ตามโคนต้นไม้ก็ได้เขาก็อยู่ได้
เมื่อน้ำนี้เมื่อน้ำนี้คุณให้น้ำเขายังไงน้ำของวัวก็ต้องกินน้ำ
ก็คือพอเราเอาข้าวโขกมาเราก็ ตักน้ำใส่ใส่ใส่ทีไปถ้าเขาหิวเขาก็กินเองแต่ถ้าว่าเหมือนถ้าดูแรงก็ตอนเที่ยงให้กินมือหนึ่งตั้งแต่ตอนเย็นมือหนึ่ง
วันละสองมือน้ำเนาะ
ครับ
ครับถึงยานี่ให้วันละกี่ครั้ง
ก็หลายครั้งนี่ก็ถ้าว่ามีเวลาก็ตัดให้กินแต่ว่าตอนกลางคืน
พอเราตั้งไว้เขาก็กินตลอดเนาะเราเอามากองไว้
ครับ เรามาใส่ทีไว้ให้เขาก็กินเอง
ครับผมอ๋อนี่
เช้ามาเราก็พาออกไปผู้ไปทำตรงไหนตรงหน้าเหมือนเดิม
ก็เขาก็หากินเองได้นะครับ
ครับผม
ท่านผู้ชมครับก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ